นี่คือ HTC Vive Tracker อุปกรณ์ติดตามไร้สายสำหรับใช้งานในความเป็นจริงเสมือน แต่ก่อนที่ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันทำงานอย่างไร ให้สมัครสมาชิกช่องก่อนเพราะฉันเผยแพร่วิดีโอใหม่ทุกสัปดาห์ นี่คือตัวติดตามที่ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อให้สามารถโต้ตอบหรือเดินในโลกเสมือนจริงเสมือนจริงได้ เครื่องติดตามนี้วางอยู่บนร่างกายของบุคคลนั้น และสื่อสารตำแหน่งการหมุน และการเคลื่อนไหวด้วยระบบความเป็นจริงเสมือน สร้างตำแหน่งและการเคลื่อนไหวในสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่คุณจมอยู่ใต้น้ำ ถ้าฉันติดเครื่องติดตามนี้ไว้ที่แขน ขาหรือเท้าของฉัน เครื่องจะสามารถระบุตำแหน่งของส่วนต่างๆของร่างกายของฉันได้อย่างแม่นยำ และหากฉันวาง Vive Tracker หลายอันไว้บนส่วนต่างๆของร่างกาย ระบบความเป็นจริงเสมือนจะสามารถติดตามแต่ละส่วนของร่างกายของฉันแบบเรียลไทม์ โดยเปลี่ยนการเคลื่อนไหวทางกายภาพทั้งหมดของฉันให้กลายเป็นโลกเสมือนจริงได้โดยตรง อุปกรณ์นี้สามารถใช้กับตัวควบคุม HTC Vive อุปกรณ์นี้ยังมีความสามารถในการติดตามตำแหน่ง แต่จุดประสงค์หลักคือการถือด้วยมือของคุณเพื่อโต้ตอบและดำเนินการในความเป็นจริงเสมือน ตัวควบคุม HTC Vive จะติดตามเฉพาะตำแหน่งมือของคุณ แต่ HTC Vive Tracker จะติดตามส่วนของร่างกายหรือวัตถุ HTC Vive Tracker มาในกล่องขนาดเล็กทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่ในกล่องนี้ ซึ่งรวมถึงอุปกรณ์ ยู เอส บี Bluetooth และสายชาร์จกล่องนี้ไม่รวมสายรัดเพื่อยึดอุปกรณ์ไว้กับร่างกายของคุณ ภายในกล่องมาพร้อมอุปกรณ์ที่มีรูปร่างคล้ายแผ่นดิสก์มีเสาอากาศสามเสาสำหรับสื่อสารผ่านบลูทูธกับระบบ ด้านล่างมีการเชื่อมต่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆและสกรูสำหรับวางบนขาตั้ง ภายในกล่องยังมีคู่มือผู้ใช้ที่อธิบายคุณสมบัติและฟังก์ชันการทำงานของอุปกรณ์นี้อีกด้วยหากคุณมีคำถามใดๆเกี่ยวกับวิธีการทำงานวิธีการเชื่อมต่อคู่มือนี้จะอธิบายทุกอย่าง นอกจากนี้ยังมีคู่มือการรับประกันและข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัยและข้อบังคับ ด้านล่างกล่องมีอุปกรณ์ต่างๆ ประกอบด้วยสาย ยู เอส บี พร้อมปลั๊ก ยู เอส บี ชนิด A และปลั๊กไมโคร ยู เอส บี ยาว หนึ่ง เมตร สายเคเบิลนี้สามารถใช้เพื่อขยายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth หรือชาร์จอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังมีบล็อก ยู เอส บี ขนาดเล็กที่ให้คุณเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ให้ห่างจากคอมพิวเตอร์ได้ซึ่งใช้สาย ยู เอส บี ที่เชื่อมต่อด้วยไมโคร ยู เอส บี และยังมีอุปกรณ์ ยู เอส บี บลูทูธ อุปกรณ์นี้ทำหน้าที่สื่อสารระหว่าง Vive Tracker กับคอมพิวเตอร์ผ่านบลูทูธดูเหมือนแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี แต่เป็นเพียงตัวรับสัญญาณบลูทูธ นี่คือสิ่งของทั้งหมดที่รวมอยู่ในกล่องของอุปกรณ์นี้ ซึ่งเป็นทุกสิ่งที่คุณต้องการในการติดตามและสื่อสารกับระบบ เพื่อประสบการณ์ที่ดีขึ้นกับอุปกรณ์นี้ คุณอาจต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม อุปกรณ์นี้มีรูปทรงนี้เนื่องจากมีเสาอากาศสามเสาเพื่อส่งสัญญาณบลูทูธในมุม สามร้อยหกสิบ องศาจึงส่งสัญญาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากต้องการดูว่าอุปกรณ์เปิดอยู่หรือไม่จะมีไฟดวงเล็กแสดงว่ามีพลังงานอยู่หรือไม่ ด้านล่างมีช่องเสียบที่ให้คุณเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆที่รองรับ Vive Tracker อีกทั้งยังมีสกรูสำหรับวางบนขาตั้งหรือพื้นผิวที่มีสกรูประเภทนี้ด้วย คุณสามารถวางไว้บนวัตถุใดๆได้อย่างปลอดภัย หากต้องการเชื่อมต่อ Vive Tracker เข้ากับคอมพิวเตอร์หรือระบบความเป็นจริงเสมือน คุณสามารถใช้วัตถุนี้ที่มีปลั๊ก ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อตัวรับสัญญาณบลูทูธ ในการดำเนินการนี้คุณจะต้องเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับอุปกรณ์นี้จากนั้นเชื่อมต่อปลั๊ก ยู เอส บี อีกอันเข้ากับคอมพิวเตอร์ ดังนั้นการสร้างส่วนขยายสำหรับการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth สาย ยู เอส บี นี้จะใช้ในการชาร์จ Vive Tracker ด้วย เนื่องจากอุปกรณ์มีแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้ซึ่งชาร์จผ่าน ยู เอส บี เพียงเชื่อมต่อปลั๊กเข้ากับ ยู เอส บี ของอุปกรณ์ จากนั้นเชื่อมต่อกับปลั๊ก ยู เอส บี ใดก็ได้เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ ในอีกสัปดาห์ข้างหน้าฉันจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์นี้ ความจริงเสมือนเป็นเทคโนโลยีที่สนุกสนานมากที่ให้คุณสำรวจโลกเสมือนจริงที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงในบ้านของคุณเอง ตอนนี้ติดตามช่องเพราะฉันเผยแพร่วิดีโอใหม่ทุกสัปดาห์ และผมจะแสดงโปรเจกต์และเกมเสมือนจริงหลายรายการให้คุณดู